SPORTNEWS654 ฟันธงนะวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างลีลล์พบกับเฟเนร์บาห์เช่นะคู่นี้กอล์ฟกันในเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะเรทราคามาลีลล์เป็นต่ออยู่ที่ปอกรับฟันธงคอว่าเชียร์บอลได้จะด้วยผลประกันใดไปฟังทัศนะกันลีลล์นะทีมชั้นนำลีกเอิงนะครับฤดูกาลก่อนนี้จบที่สี่นะครับยังไม่เข้าสู่การแข่งขันในซีซั่นใหม่ส่วนฟอร์มอุ่นเครื่องล่าสุดก็ชนะเซลตาบิโก้สามประตูต่อหนึ่งส่วนในรายการนี้ก็มาเยือนรอในรอบนี้เลยนะครับในช่วงตลาดนักเตะทีมก็เสียตัวดังๆหลักๆอย่างเลนี่โยโรนะเตียโกยาโลที่ย้ายไปแมนยูและยูเวนตุสตามลำดับคาดว่าเกมนี้ตัวใหม่ๆอย่างโทมัสเมอร์นิเย่นะครับโอซาเม่ซาราอุยนะก็จะได้ลงประสานงานกับตัวหลักจากซีซั่นก่อนไม่ว่าจะเป็นเบนจามินองเดรนะเรมี่กาเบลล่าเจอทันเดวิดในระบบ สี่ สาม สาม นะฝั่งเฟเนบาเช่นะทีมดังลีกตุรกีนะรอบที่ผ่านมาชนะลูกาโนตัวแทนจากลีกสวิตเซอร์แลนด์มาได้ด้วยสกอร์รวม หก ประตูต่อสี่นะที่มีการปรับทัพค่อนข้างเยอะๆนะภายใต้การคุมทีมของกุนซือมือดีอย่างโชเซ่มูรินโญ่คาดว่าทีมเยือนมาในระบบ สี่ สาม สาม นะชักกราโซยุนชูนะที่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดนะคุมเกมรับมีราเดคูนิชนะกองกลางป้าแดงจากเอซีมิลานนะปั้นเกมกับเฟร็ดอดีตห้องเครื่องของแมนยูโดยที่เกมรุกความหวังอยู่ที่ทางด้านแรงแซงแม็กซิแมงนะอดีตรินเช่นชื่อดังจากนิวคาสเซิลนะและทางด้าน กองหน้าตัวเก่งอย่างเอดินเชโก้นะครับกองหน้าจอมเก่าที่ซีซั่นก่อนกด ยี่สิบเอ็ด ประตูเป็นตัวที่เด็ดในเกมรุกโดยชื่อชั้นฝั่งลีลล์อาจจะดูดีกว่าเล็กๆนะทว่าทีมเยือนเองก็มีการเสริมทัพได้อย่างน่าสนใจนะทำให้ในเรื่องคุณภาพผู้เล่นไม่ได้ดูแตกต่างกันมากมายงานนี้เชื่อว่ามูรินโญ่มีลูกเก๋ามีลูกประสบการณ์อยู่แล้วนะกับเวทียุโรปแบบนี้น่าจะพาทีมดังลีกตุรกีมีแต้มกลับไปได้ครับฟันธงลูกสกอร์นะว่าคู่นี้เฟเนบาเช่จะบุกเจ้าลีลล์ หนึ่งหนึ่ง รับที่ได้เพิ่มสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ